สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าโรงแรมบางแสนฮอเรนเทจนะครับก็จะเป็นจุดปล่อยตัวของงานซีรีส์ของบางแสนเนาะ ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่1ตุลาพอดีวันนี้มีกิจกรรมทาง conceptspeed นะครับนี่เลย มีกิจกรรมร่วมวิ่งนะครับใน route งานบางแสน42นะครับก็จะเป็นการวิ่งใน route จริงนะครับของงานบางแสน42ที่จะถึงนี้นะครับแต่ทีนี้ทางทีมงานนะครับก็จะมาวิ่งแค่36กิโลนะครับอาจจะไม่ได้วิ่งเต็มนะครับแต่ก็จะวิ่งใน route ปกตินะครับ ก็กิจกรรมวันนี้ก็จะมี ทีมอีกทีมหนึ่งมาร่วมแจมด้วยก็คือ SSR ทีมนะครับก็อยู่แถวๆนี้แหละแถวๆบางแสนครับตอนนี้พี่ๆเขาก็เตรียมแล้วนะครับใกล้จะปล่อยตัวแล้วนะครับเดี๋ยวไป รอวิ่งกับเขาดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ขวดจะส่งให้คนที่ถูก แล้วก็คอยวนคนที่ได้น้ำแล้วเมื่อกินเสร็จแล้วก็ให้วนไปด้านหลังเรื่อยๆนะครับใครที่ยังไม่ได้น้ำก็แจ้งรถมอเตอร์ไซค์ได้เลย แล้วก็น้ำเหลือหรือขวดเหลือขออนุญาตให้ส่งให้ทางมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อเก็บไว้กินนะครับ
ระวังรถเด้อระวังรถอย่า
มีที่จอดอยู่นี่ไงเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์เลย
พี่ๆนะครับมาจากหลายๆกลุ่มนะครับ มีรถทาง conceptspeed รถแดงรถแดง ใครไม่ไหวก็ขึ้นรถแดง
สวัสดีค่ะพี่แชมป์
นี่ต้องสัมภาษณ์คนนี้ นี่ต้องมาสัมภาษณ์คนนี้
สวัสดีค่ะ
พี่รอนพี่รอน
ครับผม
ไม่วิ่งเหรอ
ครับ
จะปั่นเอา
ผมไปคู่กับรถแดงเดี๋ยวผมดูแลพี่ๆนักวิ่งทุกท่านให้ครับ ใช่ครับรถตู้ก็จะคอยบริการให้น้ำแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ก็คอยให้น้ำนักวิ่งทั้งหลายด้วยครับ
พอดีจะไปกับรถตู้ไหม
ไปกับรถตู้ได้นะถ้ามีใครจะขึ้นด้วยเก็บบรรยากาศได้
เอานะครับ มีคนไป21 ชิดริมถนนไว้นะครับอย่าแตกแถวนะครับ 3 2 1 ไปสู้ครับ
ไม่ใช่รถหนูด้วยนะประเด็น
พี่มาขึ้นไหมเออขึ้นแล้วป่ะ
ขึ้นจากฝั่งซ้ายช่างมาเถอะเนาะ เราอยากได้หนูอยากได้อย่าง เออหนูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
โหอันนี้เพจ5เหรอเนี่ย
อ่าใช่ข้างหน้านี่เพจ5
โอ้โห ถ้าวิ่งตามได้นี่น่าจะดีเนาะ
ก็เริ่มส่งยังไงวะ เอาน้ำหรือยังคะ เอาน้ำไหม ใครเอาน้ำไหมคะ น้ำไหมคะ ป้าพี่สักครู่ นี่ค่ะ ใครเอาอีกไหมคะ
อ๋อ2 โลพอดีเลยว่ะ
โทษนะคะน้ำไหมคะ
น้ำไหมคะ
น้ำไหมคะ น้ำไหมเอก ข้างหน้าได้
ไม่ยัง
ได้หรือยัง น้ำไหมคะ
น้ำไหมคะ
มาลงมาวิ่งด้วยกันเร็ว
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เอาฟ้าคือหายวะ ไม่เพจนี้โลเดียวจะรอดหรือเปล่า
กำลังเลี้ยวเข้าสุขุมวิทนะครับ เลขแม่นมากครับ 450 ครับ
450
โอ้ยพักไอ้หมา
<laughs> เฮ้ย วิ่งไปทำไมข้างหน้าวะน่ะ น้ำไหมจ๊ะ
เอาน้ำไหมคะ อะไรครับ เอาน้ำไหมคะพี่ เอ้ยก็ ค่ะพี่แชร์สู้
ไม่รอดคือวิ่งหนีกลับเหรอ วนทางนู้นเหรอ
โก้มันมาจากทางนู้นมั้ง ฝากอะไรคะ
ฝากอะไรอย่าง
ได้
ได้
เดี๋ยวทิ้งน้ำมาเลย ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมบิดน้ำออกให้ไหมครับเหงื่อเต็มเลย
อ๋อไม่ เดี๋ยวไอ้นี้ ยัดไว้ในนี้ เอาน้ำไหมเธอ สู้ๆเดี๋ยวมาเก็บขวดพี่เฟรม ไอพี่เฟรมน้ำไหม เฟรมไหนออกเลย น้ำไหมคะ แป๊บนะ เดี๋ยว กลัวติดรถ อ่ะนี่ค่ะนะ ใครเอาน้ำไหมคะขวดคืนได้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะพี่หวานฝากขวดเปล่า ตรงนี้ก็คงกินน้ำหมดแล้วมั้ง เราไปหาขยะทิ้งกันดีกว่าเนาะ
อืม
สู้ๆค่ะน้ำไหมคะ
น้ำเย็น น้ำเย็นเอา
เอาเย็นเอาเย็นเย็น
สู้ๆนะจ๊ะพี่
สู้ๆค่ะ
พาไปเข้าห้องน้ำหน่อย
<laughs> พาไปเข้าห้องน้ำ ปวดท้องหนักเหรอ
ไปไหม
แก้มก็
น้ำไหมคะ น้ำไหมคะน้ำไหมคะ
ขอทิ้งขยะได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ระวังรถนะครับ
ก็ใจร้อนนะค่อยๆขับก็ได้ มันยังไม่ได้นอนกันมากกว่า
เราก็ตื่นเช้าจัง
เออเขาน่าจะยังไม่ได้นอน
ขอบคุณครับ
แก้มพี่เลิงว่าไปเข้าห้องน้ำ
จะไปจริงใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง ขยะฝากได้นะคะ เอาอะไร
ไหนอะพี่นาอยู่ไหน
เออ
หลุดขบวนเหรอ
น่าจะหลุดแล้วแหละ อ๋อวิ่งกับพวกพี่แชมป์ได้เลยน้ำไหมคะ หลานฝาก มีใครเอาน้ำไหมคะ มีใครรับน้ำไหมคะ
สวัสดีพี่ร้อนโหในกล่องมีอะไรเนาะเนี่ย
สวัสดีครับ มี
แอบมีเสื้อนะครับ วันนี้นะครับจาก conceptspeed ครับพี่รอนสนุกไหมเอ่ยวันนี้
สนุกครับสนุกนั่งดูคนอื่นทรมานสนุกดีครับ
สนุก <laughs> สนุกนะเพราะว่านั่งดูคนเพื่อนๆวิ่งตัวเองไม่วิ่งโอ้โหสบายเลย กิจกรรมวันนี้มากันกี่คนเอ่ยจากทีมงานคอนเซปต์สปีด
โอ้คาดว่าลงชื่อรวมกันน่าจะประมาณ30เกือบ40คนได้
โอ้
มาแล้วก็รวมกับเจ้าถิ่นมาอีกบางส่วน
อืม
เยอะๆกว่าที่คาดสนุกมากครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เสื้อที่ใส่นี่จะแจกวันนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่เสื้อลายนี้เลยนะครับจาก conceptspeed นะครับ
แต่อาจจะไม่ได้ลายนี้ทุกคนนะ
อ๋อ <laughs> ฝาก
<laughs>
conceptspeed กับเพื่อนๆนักวิ่งหน่อยว่าอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆบ้าง
ก็ เราก็เป็นแบรนด์ที่อยู่กับจักรยานมานานระดับหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็เพิ่งมาทำตลาดวงการวิ่ง
อืม อ๋อ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนเราสวมใส่กันว่าเสื้อเราเป็นยังไงบ้างติดตามรีวิวได้จากช่องคอกวัว Running ได้เลย
<laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับพี่รอนครับ
ได้เลยครับ
โทษทีถามอีกรอบหนึ่งกิจกรรมรอบหน้า
อ่ะ
พอจะแอบบอกได้ไหมเอ่ย
รอติดตาม รอติดตามได้เลยครับใช่
อ๋อต้องติดตามในเพจทางคอนเซปต์เนาะ
รอ นี่ครับแล้วก็อันนี้ก็ ตัวตั้งตัวตีของ conceptspeed เลยครับคุณพีท
อ๋อ
นี่ครับมีอะไรสัมภาษณ์
นี่นะครับคนที่วิ่งจบ36โลหรือลงทะเบียนนะครับก็จะได้ ของจากทางคอนเซปต์สปีดนะครับ
ครับใครไม่ได้เสื้อมารับถุงเท้าด้วยนะครับ NM 38ถึง43ครับ